เอานี่ครับผมนี่ข้าวเหนียวดอนาดอนนะครับกข12ของเราครับผมนี่ในแปลงทดลองครับกำลังสีท่วมแล้วครับผมอุ้ยเป็นตะนายครับพี่น้องครับ เอาครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมนี่เช้าวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2565 นะครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกาครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับบรรยากาศในวันนี้ครับผมนี่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับกำลังแรงจากประเทศเวียดนามนะครับจากวันที่ 14 ที่ผ่านมามาถึงประเทศลาวนะครับและก็ล่าสุดตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับจนฮอดเช้ามื้อนี้นะครับผมมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตอนนี้นะครับผมนี่ผมอยู่แปลงทดลองนะครับพิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมตกตั้งแต่ยามกลางคืนนะครับประมาณตี 1ตี 2เนาะฮอดจนถึงตอนนี้ครับประมาณ9 โมงเช้ายังบ่หยุดนะครับแล้วก็บ่มีวีแววว่าสิหยุดง่ายครับพี่น้องครับนี่เนาะแล้วที่นี่คือถนนเส้นนะครับระหว่างบ้านมะค่านะครับ ลงไปบ้านโน่นตาลนะครับสิเข้าตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งตอนนี้ผลปรากฏว่ารถใหญ่บ่สามารถสิไปได้ครับผมมีแต่เพียงมอเตอร์ไซค์นะครับเพิ่นก็ไปได้บ่กี่เมตรนะครับผมนี่เพื่อเพิ่นไปกลางดางใส่ม่องใส่รอบนะครับต่างๆนะครับในการหาป่าต่อไปแต่ว่ารถใหญ่ไม่สามารถที่จะไปได้นะครับผมซึ่งสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับผมสิมาเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของแปลงสาธิตนะครับ หรือว่าแปลงทดลองนะครับอีกแปลงหนึ่งของเฮานะครับพี่น้องครับนี่เนาะนั่นก็คือ ข้าวเหนียวดอนาดอนกข12นะครับผมนี่ซึ่งปกติแล้วนะครับผมนี่สำหรับแปลงที่อยู่ข้างๆเรานะครับก็คือ เป็นแปลงทดลองอีกหนึ่งแปลงนะครับคลิปก้อนที่ผ่านมาครับน่าน59เบอร์18เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิปโต้นะครับยกห่างนี่เนาะ ท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับเห็นตาปลายล่อมแหลมล่อมแหลมอยู่นะครับนี่เนาะ และก็อีกหนึ่งแปลงนะครับที่ผมอยากสิมาเว้ามื้อนี้นะครับ ลักษณะของต้นนะครับสีสูงก็ สองสายพันธุ์นะครับที่เขาเว้าถึงนะครับนั่นก็คือนี่ครับข้าวเหนียวดอนาดอนกข12นะครับผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้เนาะ ให้พี่น้องป้องปายนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันชัดๆนะครับตอนนี้เนาะ คือผมว่าน้ำเลิกขนาดไหนครับ นี่ครับผมนี่ ลักษณะของต้นนะครับ หลังจากที่ออกฮวงนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขนาดต้นสูงพอสมควรนะครับ ประมาณ 120 ถึง 130 เซนนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ คันน้ำยังขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝนตกแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ผมก็คิดว่าอีกบ่โดนนะครับ ก็คงสิท่วมฮวงนะครับเนาะ เอาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้มาเบิ่งกันชัดๆนะครับ ตอนนี้เนาะ เอานี่ครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งกันชัดๆครับผมนี่ โอ้ย กำลังออกฮวงเลยทีเดียวนะครับผมนี่ คันท่วมนี่คือสิเป็นตาเสียดายเนาะครับผมนี่ นี่ขนาดว่าเป็นข้าวนะครับ ข้าวเหนียวดอนาดอนนะครับ ซึ่งมีต้นสูงพอสมควรนะครับ 120 ถึง 130 เซนนะครับ ผลปรากฏว่าน้ำก็ยังท่วมขึ้นมาฮอดตรงบริเวณตรงนี้ครับผมนี่ อีกจักหน่อยก็เข้าในบ้านครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ สำหรับเช้าวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2565 ครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศครับผมนี่ โอ้ย เป็นตาหน่ายให้ครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เม็ดฝนก็ลงหนาลงมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาจังใดก็แล้วแต่นะครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับ กะสิมารายงานผลนะครับผม ของความคืบหน้านะครับ ของแปลงสาธิตของเรานะครับ ในแต่ละแปลงนะครับ ว่ามีความคืบหน้าเป็นจังไดนะครับ บางแปลงนะครับก็ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางแปลงนี่กำลังสิท่วมเนาะ แล้วก็มีอีกหลายๆแปลงนะครับผมที่บ่ทันได้ท่วมเนาะ กำลังงามเลยทีเดียวนะครับ เอาจังใดก็แล้วแต่นะครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็สิได้มารายงานให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับ ฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ก็สิได้ย่างไปสำรวจตรวจสอบนะครับผมนี่ ว่ามันท่วมหลายปานใดเนาะ ก็สิย่างลงไปนะครับ ว่าเป็นจังไดแน่นะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เอาพี่น้องครับ ลงมาเบิ่งนำกันครับผมนี่ โอ้ย เลิกพอสมควรนี่ครับพี่น้องครับ ตาย ตาย ตาย